สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เฌอปราง BNK48 ค่ะ
เจนbnk48 ค่ะ
จะให้จับฉลากเลือกอาวุธ
อาวุธด้วยเหรอ
ใช่
I L
M
S
M
เอ้ย
น่ารักกุ้งกิ้ง
เอ้ย ไซส์ใหญ่ขึ้น
ใช
ปิ้ง
่
จริงเหรอมันตีเหรอ
ใช่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตอบพร้อมกันนะ
มองหน้าฟังเสียงก็รอก็ได้
อุ้ยอุ้ย ไม่ใช่ค่ะ
เงา
เจนชอบท่อน ฟังแล้วฟังซ้ำ
อ๋อ
<laughs>
ก็มันพูดแต่ท่อนเนี้ยไม่ค่อยพูดท่อนฟังแล้วฟังซ้ำอ่ะ
อะไรหนูพูดนะเถอะ
ไปฟัง Heavy Rotation ด้วยนะคะ เจนชอบเห็นไหมล่ะ
ว้าว
ขายเก่ง
แน่นอน
หนึ่งสองสาม
I want you
I want you คือท่อนฮุกนั่นเองเริ่มต้นของท่อนฮุกอะไรอย่างนี้เพราะว่ามันก็ตรงตัวที่สุดเลยกับเพลงนี้แล้วก็ชัดเจนว่า
ใช่
I want you นะคะคุณแฟนๆคุณแฟนๆเป็นพลังของเรา I need you ด้วยแล้วก็ I love you ด้วยเช่นกัน
ตา
รู้ใช่ตาเจนเด่นมากค่ะวิ่ง
คนอื่น
วิงคือเหรอ
ปั่นป่วนใจสั่น
วิ่งคือไม่ใช่ตาสันไม่ใช่สะกดจิตมีเพลงวิ่งนะคะไปดูกันได้นะคะ
ใช่ค่ะจ๋าเป็น center นั่นเอง
เออขายเก่งมาก
วิ่งคือวิ่งคือ
โมบา
เจน
อ้าวทำไมหนูอ่ะ
เอาก็อยู่เป็นคนดัดปั่นป่วนไงในแล้วก็ชอบแกล้งคนอื่นนิดหน่อย
หนูเนี่ยนะ
ก็เล่นกับทุกคนไง
หนูเนี่ยนะปั่นป่วนพี่เชอ
ก็เพลงนี้เธอเป็น center ด้วยเธอก็ทำให้ทุกคนปั่นป่วนไง
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งตีกัน
อ๋อ
ใช่ แต่โมบายก็ไม่ขนาดนั้นน้องๆจะเป็น Dek-D
โมบายน่ารัก
เออ
ไม่ถึงน้อง
เออว่าน้องเหรอเออว่าโมบาย
ไม่หนูไม่ได้ว่าน้อง
ให้แก้ตัวให้แก้ตัวเราปั่นป่วน
ไม่ได้ว่าโมบายแต่หมายถึงโมบายแบบอ้าวอะไรอย่างเงี้ยคุยกัน
โอ้โหตัวเองก็ไม่ต่างกันเลยนะ โอ้ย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 
เดี๋ยวเราตอบผิดเธอก็โดนตี
ใช่นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
หนึ่งสองสามชาเขียว
ชีส โอเคเชนชอบกินชาเขียวโอ้ยแต่เราจะไปรู้เหรอว่าเธอจะทำป๊อปคอร์นกับชาเขียวมันไม่เข้ากันเลย
มันอาจจะเข้ากันก็ได้พี่เชอร์ไม่ลองก็ไม่รู้ป่ะ
ถ้าใครทำนะคะเอามาให้เชนชิมด้วยนะคะ
ได้เจนรอชิมทุกอย่างที่เป็นชาเขียวค่ะ
โอ้โห
โอ้คุณพี่ member ในวงมีตั้งกี่คนเนี่ย
หนึ่ง สองสามวิว
พี่มิน
ถูกปะ
ไม่ถูก
ไม่ถูก มินมินก็ได้แต่มินมินเหมือนกับ ได้น่าจะเป็นอีกเวลหนึ่งแต่เรารู้สึกว่าวิวอะไรอย่างงี้น้องวิว
อ๋อวิว
น้องวิวกำลังมาเป็นเด็กนักเรียน
น้องแซบนะ
ช่วงแบบน้อง แบบเด็กนักเรียนอะไรในช่วงแบบวัยเรียนอยู่เป็นวัยน้องอะไรอย่างงี้ค่ะ
อื มโดนตีตอบผิด อุ้ยเจนโดนตีทุกข้อเลยอะ
ไม่ข้อแรกๆไม่โดน
ไม่เจมไม่โดนข้อแรกเดี๋ยวหนูตีพี่เนี่ย
โห
ทุ่งหญ้าสวรรณา
ใช่หนึ่งสองสาม
พี่น้ำหนึ่ง
ปั้น ว่าแล้ว
<laughs>
ไม่คือประเด็นคือไอเนี้ยในหัวคือมีชื่อน้ำหนึ่งในคนแรกเสร็จแล้วก็คิดไปคิดมาเอ๊ะแต่นี่ก็จะไปมิวสิกเอ๊ะหรือจะไปปันอ่ะน่าจะเป็นปันอ่ะน้ำหนึ่งจริงด้วยทำไมฉันไม่เชื่อ instinct ตัวเองตั้งแต่แรก
ทำไมถึงคิดว่าเป็นพี่น้ำหนึ่งอ่ะ
เพราะน้ำหนึ่งมันเรียนสิ่งแวดล้อมมามันน่าจะเอาตัวรอด่ได้
ใช หรือคิดว่าพี่น้ำหนึ่งน่าจะแบบในป่าได้ดีแล้วก็แบบ
จริงปะ
<laughs> อืม
เห็นไหมคือคิดเหมือนแต่แค่ hesitate อ้าวตีมี
หนูต้องตี
อ้า ฉันตีเธอนิดเดียวเอง โอ้
หนึ่งสองสามพี่ตา
ตาหวานค่ะใช่ค่ะตาหวานเป็นแม่บ้าน
ฉายาว่าคุณแม่
แม่บ้าน
ใช่เป็นแม่บ้าน
แม่บ้านทำอาหารก็เก่งทำความสะอาดก็เก่งรักความเป็นระเบียบสูงมากทนไม่ได้ถ้าน้องไม่ล้างจานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีความแบบ
ใช่ อ่ะนู่นนู่นนู่นอะไรอย่างงี้
เป็นสูงนี่นั่นนี่นั่นได้ตลอดเวลาหวานคงแบบพี่เชอร์ หยุดอยู่ตรงนั้น
แต่พี่เชอร์ก็ไม่เบาในห้องพี่เชอร์เมื่อวานไหนอะเมากันว่า
ทำไม
ห้องพี่เชอร์เป็นเหมือนคลินิกขนาดย่อม
<laughs> มันเกี่ยวอะไรกับความเป็นแม่ล่ะเนี่ย
ดูแลไงดูแล
ใช่ความสวยความงามเหมือนเปิดคลินิกอะไรอย่างงี้
ไม่ใช่เราก็ดูแลตัวเองไงก็มีแบบแกดเจิตที่ดูแลตัวเองได้
ทุกอย่าง
นั่นแหละก็มาใช้ได้ หนึ่งสองสาม
สองสามห้าขวบ
ห้าคนค่ะอ่ะบะบะบะ
<laughs>
เธอไม่รู้ว่าฉันจะเป็นยังไงเธอจะไปเลือกฉันทำไมล่ะเนี่ย
ก็ไม่รู้ไงก็เลยอยากเลือกอ่ะ
เดี๋ยวจะเชื่อคิดว่าปี5คนน่าจะทำงานได้เยอะดีโอ้ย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 
อาจจะจับแต่งตัว เล่นเป็นบาร์บี้แล้วก็ หลอกสอนแปลกๆอะไรอย่างนี้อยากรู้ว่าโตมาจะเป็นยังไง
เริ่มน่ากลัวแล้ว
No! Help me! หนึ่งสองสามห้าขวบ
ห้าขวบ
ผมว่าเจนห้าคนน่าจะ
คืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะพี่เชอ
เจ็ดห้าคนน่าจะเกินไปเนาะ
น่าจะวุ่นวายอยู่พอสมควร
หนูเนี่ยนะวุ่นวายหนูเอาใจเรียบร้อยเหมือนผ้าพับไว้
นั่นแหละค่ะถ้าขวบก็น่ารักด้วยไงเป็นน้องเจนไปทำอะไรกันดีอะพาไปนอนพาไปเรียนดูแลพาไปเล่นให้ข้นมกิน
โอ ยเอ้ย
อ่ะโอเคข้อสุดท้าย
ชอบเห็นเด็กกินขนมอ่ะน่ารัก หนึ่งสองสาม
100หนูตอบทุกคนว่า100หมดเลย
101 เย้
พี่เชอรี่
ตะกี้ฉันตอบไม่ตรงเลย
พี่เชอร์มีความลังเล
แต่ว่า
พี่แบบว่า
ถ้าวิเคราะห์นะถ้าตามวิเคราะห์แยกแยะนะ
มีขอแยกแยะด้วยนะคะ70-80สำหรับเรา 70-80
ประมาณนั้น 75 อ่ะ
ใช่ใช่ เก่งมากนะลูกหลังจากนี้พ้ยายามต่อไปนะคะ
โอ ขอบคุณค่ะ สู้ๆนะกึ๊บกึ๊บ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะโอ๊ย จะแกล้งฉัน
อุ้ยหล่น
อันนี้ฉันไม่ได้ทำอะไรนะ หนูไม่ได้ทำอะไรทำตัวเองเห็นไหมบ๊ายบาย